ถ้าน้ำมันจักรไม่ขึ้นเราก็ถอดถอดตรงท่อส่งน้ำมันนี้นะครับออกมาแล้วก็ เหยียบจักรนะครับเอากวดมาลองใส่ตรงนี้ถ้าน้ำมันขึ้นนี่แสดงว่าปั๊มไม่เสียนะครับ เราก็ ไปดูตรงที่อุดตันนะครับว่าอุดตันทำไมน้ำมันไม่ขึ้นตาแมว รูนี้ตันหรือเปล่านะครับรูรูรูที่น้ำมันออกมานะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปใส่ตาแมวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ลองไปเช็คดูนะครับ อันนี้สายสายน้ำมันนี้จะเป็นสายน้ำมันที่ดูดน้ำมันจากตรงนี้ นะครับ ที่น้ำมันไหลมาแล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วก็จะดูดมาสายนี้ดูดกลับถังนะครับ น้ำมันจักรไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อยนี่ ว่า เราจะแก้ไขกันยังไงนะครับ ตรงนี้จะเป็นประเกนหรือซิลกันน้ำมันนะครับ ตัวนี้มันขาดอยู่แล้ว เอาออกให้หมดท่านผู้ชมจะได้ดูให้มันเข้าใจนะครับ นี่นะครับก็ออกแล้ว ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับจักรจุจินะครับ ถ้าเป็นภาษาเขาก็จะเรียกว่าเป็นของจักรจีนแดงจักรจีนอะไรนะครับประมาณนั้นนะครับ มัน ก๊อปปี้คล้ายๆ สายนี้จะเป็นที่ท่อน้ำมันขึ้นมานะตัวโค้งๆนี่นะครับนี่นะตัวนี้ มันจะมาเข้าไปในแกน แกนเหล็กนะครับแกนเหล็กตัวนี้มันจะที่ที่มันหมุนนี่นะครับ เห็นไหมแกนที่เหล็กขาวๆนี่มันจะมา ถึงตรงที่กระตุกหนวดกุ้งแล้วนะพวกอ่าพวกอ่าตรงที่ตัวตีได้นะครับ ตัวกระตุกได้นะครับตัวนั้น นี่นะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นมาตรงนี้เราต้องดู มันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับ มันจะมีชุดรู จากหัวกลมนะถ้าจากหัวกลมมันจะมีตัว แยกอยู่ประมาณนี้เป็น เป็นยางดำๆนะครับแยกสามทางนะครับแต่อันนี้มันเป็นหัวหัวเหลี่ยมนี่มัน ดูแล้วมันไม่มีนะครับมันจะขึ้นตรงมาเข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปในแกนเหล็กขาวๆนี้ เหล็กขาวๆนี่แต่ก่อนนี้ผมเคยถอดออกมาทั้งหมดมันจะมีถ้าจำไม่ได้หกรูหรือเจ็ดรูนะครับที่มันเป็นตรงที่แยกเนี่ยมันจะมีรูน้ำมันออกมาหมดนะตรงที่มีข้อเหวี่ยงนะครับ ตรงที่มีข้อเหวี่ยงมีเฟืองเนี่ยมันจะมีฉีดน้ำมันออกมานะครับ ถ้าใคร แบบว่าถ้าใคร เอาน้ำมันไม่ดีเติมเข้าไปนะครับถ้ามันอุดตันนะ ถ้ามันอุดตันนะ จักติดนะครับงานใหญ่นะครับ งานงานใหญ่เลยนะครับจักติด นี่นะครับ ตรงนี้ รูน้ำมัน ถ้าท่านผู้ชม ลองเหยียบจักรดูดึงออกมาอย่างนี้แล้วถ้าน้ำมันตรงนี้ขึ้นมานะครับ น้ำมันตรงนี้ขึ้นมา แล้ว แสดงว่าตรงตรงนี้ไม่ขึ้นนี่แสดงว่าปั๊มน้ำมันใช้ได้นะครับสมมุติว่าเราถอดตรงนี้ออกมาแล้วเราเหยียบจักร เหยียบจักรแล้วถ้าน้ำมันออกมาตรงนี้แสดงว่าปั๊มปั๊มดูดน้ำมันไม่เสียนะครับ แสดงว่ามันต้องไปอุดตันตรงรูไหนก็ได้ตรงรูรูข้างในเห็นนะ ตรงรูข้างในนี้ นี่แหละครับจะเป็นตัวที่ฉีด ขึ้นไปใส่ตาแมวนะครับตัวนี้ เขาจะถ้าเรา เหยียบจักรแล้วเวลา มัน น้ำน้ำขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเวลาเราเสียบตัวนี้เข้าไปในแกนน้ำมันก็น้ำมันมันก็จะออกมารูนี้ มันจะพุ่งฉีดไปใส่ตาแมวนะครับรูนี้ แล้วมันก็จะฉีดใส่เป็นเฟืองนี้ด้วย ตรงตามนี้ก็จะมีรูตามแกนเหล็กนะครับตามแกนเหล็กเพื่อที่จะให้น้ำมันออกมา ให้ความหล่อลื่นของตรงที่ข้อเหวี่ยงนะครับ น้ำมันมันจะเข้าไปในรูถ้าเราดูชัดๆเห็นไหม อันนี้เป็นแกนเหล็กตรงที่ไม่มีรู ถ้าเราหมุนอีกนิดหนึ่งดูในรูน็อตมันก็จะมีรูรับกันนะครับ น้ำมันก็จะวิ่งเข้าไปในแกนแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรู เลี้ยงไม่ให้มันร้อนนะครับ ถ้าเอาน้ำมันไม่ดีเติมเข้าไปหรือตะแกรงตรงที่ปั๊มน้ำมัน ฉีดขึ้นมารั่ว ฝุ่นจะเข้ามาในท่อนี้นะครับ ฝุ่นจะเข้ามาในท่อ แล้วก็จะวิ่งเข้ามาใน ตรงนี้นะครับ นี่นะครับวิ่งเข้ามาในตรงนี้แล้วมันก็จะไปอุดรูพวกนี้นะครับที่มีอยู่ หนึ่งจุดสองจุด แล้วก็ สามจุดประมาณ เจ็ดนะครับผมเคยถอดตัวหนึ่ง ที่เขาเอามาซ่อมแล้วก็ มัน ท่อตะแกรงตะแกรงตรงที่กรองน้ำมันอ่ะมันขาดนะครับ แล้วก็น้ำมันมัน ดูดเอาฝุ่นในถังน้ำมันในอ่างน้ำมันขึ้นมาแล้วก็เข้ามาในสาย เป็นจักรจูจิ ของแท้เลยนะครับตัวนั้นที่เขามาซ่อม มันเขาบอกว่าเรียกช่างมาหลายคนแล้วก็ไม่ ช่างรับตังค์แล้วก็วิ่งกลับไป ก็เป็นก็ติดเย็บไม่ได้ ผมก็เลยขอยกจักรไปที่บ้านแล้วก็เอาจักรรุ่นที่ หัวเดียว นะครับหัวเหลี่ยมเหมือนของเขาเอาไปให้เขาเย็บก่อนนะครับเพราะดีงานเขาเร่ง ผมก็เลยเอามาแกะอยู่ประมาณวันหนึ่งก็สงสารเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาเสียตังค์ซ่อมจักรคันนั้นไปเสร็จ ไปไปหลายหลายครั้งแล้ว ผมทำให้เขาประมาณวันหนึ่ง วันแล้วก็คนก็พอรู้จักกันด้วยผมก็เลยรับค่าแรงกับเขาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอนนั้นแต่ถ้าไปร้านนั่นนะน่าจะแพงกว่านี้นะครับ เขาก็บอกว่าถูกจังนะครับ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เรียกใช้ผมตลอดนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้วิ่งออกไปซ่อมแล้วนะครับ จะมาอธิบายให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับจักรนะครับ วันนี้ก็มาสรุปนะครับตรงที่ปั๊มปั๊มน้ำมัน นะครับมันก็จะเข้าไป เข้าไปในรูแล้วก็จับเข้าไปในรูนี้ ในรูเหมือนเดิมนะครับ กดมันเข้าไปเลย เดี๋ยวมาดูข้างนี้ก่อน ตรงที่น้ำมันขึ้นมานี่นะครับมันก็ จะมีตัวแยกออกมาหาโรตารี่อีกเป็นท่อ นี่นะครับท่อ เล็กตัว แอล นี่โค้งมาเนี่ยมันจะออกมาจากตรงนี้ด้วย ระวังอย่าให้สาย เราไล่ดูชุดนี้นะครับ มันหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยววางจักรยังไม่ได้นี่นะครับ ชุดยางตรงนี้นะครับ ถ้าชุดยางตรงนี้หลุดหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นสายน้ำมัน ตัวนี้มันก็หักแล้วนะครับตัวนี้เป็นสายน้ำมันดูดกลับนะครับ แต่ปั๊มนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าปั๊มปั๊มตัวนี้ยังใช้ได้ยังฉีดอยู่ ก็ นี่แหละครับก็มาบอกวิธีแนะนำให้เราดูพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่าปั๊มน้ำมันที่ ไม่ฉีดถ้าไม่ฉีดเราก็ต้องดูก่อน ถอดสายตรงนั้นออกมาตามที่ผมบอกครั้งแรกแล้วก็เหยียบจักรลองดูหาอะไรมารองรับน้ำมันเอาขวดน้ำก็ได้มารองรับน้ำมันนะครับ